ฝันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ทำไมหนูถึงฝันคะเฮ้ทุกคนต่างก็เคยฝันกันทั้งนั้น ผู้ใหญ่หรือว่าเด็กกระทั่งสัตว์นี่ก็ยังฝันเลยนะ การฝันเนี่ยก็คือการที่เรานึกเห็นเป็นเรื่องราวขณะที่เราหลับ เราอาจจะจดจำเรื่องราวที่ตื่นเต้นประทับใจมากลายเป็นฝันดี หรืออาจจะคิดมากจนกลายเป็นฝันร้ายก็ได้นะ เหตุการณ์ในความฝันเนี่ยบางทีเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอ้ยมันยาวเป็นชั่วโมงเลยโอ้ยบางทีรู้สึกฝันว่ามันยาวเป็นวันๆเลยนะ แต่จริงๆเนี่ยเราจะฝันแค่ สองถึงสาม วินาที หรือว่านานที่สุดเนี่ยเขาก็ฝันแค่ สี่สิบ นาทีเท่านั้นนะ เวลาเรานอนฝันร้ายเนี่ยถึงได้รู้สึกว่ามันนานนานเลย ช่วงเวลาที่เราฝันบ่อยที่สุดก็คือช่วงเวลาที่หลับไม่สนิท และเราจำความฝันนั้นได้อย่างแม่นยำใช่ไหมแต่คนที่หลับสนิทจะฝันน้อย และก็จำความฝันไม่ได้เลย เชื่อไหมในระหว่างที่เราหลับเนี่ยนะเราจะฝันกันคืนละ สี่ถึงห้า เรื่องใช่ไหม เมื่อรวมความฝันตลอดชีวิตของเราเนี่ยโอ้โหรวมได้เป็นแสนเรื่องเลย เหตุการณ์ในความฝันของเราเนี่ยมีเรื่องราวต่างๆมากมายนับไม่ถ้วน วันไหนที่เราเล่นสนุกกับเพื่อนอย่างสนุกสนานก็จะกลับมาฝันอย่างมีความสุขหรืออาจจะฝันว่ากำลังเล่นกับเพื่อนอยู่ก็ได้ วันไหนที่เราทำความดีมีความสุขทั้งวันเราก็จะกลับมานอนหลับฝันดีหรือหลับลึกไม่ฝันอะไรเลยตื่นเช้ามาก็จะสดชื่นแจ่มใสอารมณ์ดีทั้งวันใช่ละ แต่ถ้าวันไหนเราคิดอะไรที่ไม่ดีทำอะไรที่ไม่ดีแล้วก็ เราจะนอนฝันร้าย หรือความฝันอาจจะเกิดจากสิ่งที่เราอยากได้อยากเป็นแต่เป็นไปไม่ได้ก็เลยเก็บไปฝันซะงั้น และเด็กๆอยากฝันดีหรือฝันร้ายล่ะ เอาล่ะเด็กคนไหนอยากนอนหลับฝันดีมีเคล็ดลับดีๆมาฝากตั้งใจให้ดีง่ายนิดเดียวก่อนจะเข้านอนอาบน้ำแปรงฟันให้สะอาดและที่สำคัญสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนทำได้แค่เนี้ยทุกวันก็จะหลับฝันดีแน่นอน เอาล่ะ ถึงเวลาเข้านอนแล้วนะ ปิดไฟแล้วนะ ที่สำคัญ ก็คือการคิดดีทำดี แค่นี้ก็หลับฝันดีแล้วใช่ไหม ไม่ยากเลยใช่ไหม